ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการสิงห์ชอบเที่ยวนะคะ วันนี้เราสองคนกับหนึ่งตัว จะพาไปเที่ยวลพบุรีค่ะ สวนรุกขชาติ น้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ แล้วก็จะไปที่ไหนต่อก็คอยติดตามชมนะคะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับสิงห์ชอบเที่ยวกันอีกครั้งครับผม วันนี้เราเดินทางกันไปที่ลพบุรีครับผม อ่า เนื่องจากว่าผมมองใน อ่า เฟซบุ๊ก ของเพื่อนๆน่ะ เห็นเขาไปเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองแล้วน้ำมันสวยครับผม ผมก็เลยอยากจะเดินทางไปที่นั่นดูบ้าง เพราะว่าก็คิดหลายครั้งแล้วว่าจะไป แต่ก็ไม่ได้ไปสักที ด้วยที่ว่าแบบเวลาไม่พอเหมือนมีวันเดียวว่าเราจะไปก็เหมือนกับไปเช้าเย็นกลับ มันก็จะเหนื่อยๆครับผม แต่วันเนี้ยผมอ่าแบบมีวันหยุดพอดีสองวันแล้วผมก็ลาพักร้อนอีกหนึ่งวันเป็นสามวัน ก็เราจะได้วันหยุดก็ประมาณ อ่าสามวันสองคืนผมเหมาะเลยที่เราจะไปเที่ยวกันลพบุรีวันนี้ เราจะไปทั้งหมดทั้งสองที่ครับผม แต่ที่แรกที่เราไปเนี่ย เราจะไปสวนรุกขชาติ อ่า วังก้านเหลืองครับผม ที่อยู่ใกล้ๆกับอ่าน้ำตกวังก้านเหลืองน่ะมันน่าจะเป็นที่เดียวกันนะครับผม น่าจะประมาณนั้นน่ะ ผมว่าอ่าไปเที่ยวอ่ะ ผมเดินออกเดินทางจากสมุทรปราการประมาณเก้าโมงอะครับ เมื่อมุ่งหน้าไปวิ่งใช้รูทสิบยี่สิบเอ็ดครับผม ในการเดินทางเหมือนจะไปเพชรบูรณ์เนี่ยครับ วิวสองข้างทางเนี่ยสวยมากเลยครับ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนทางข้ามข้างล่างเนี่ยน่าเหมือนจะเป็นแบบที่รับน้ำนะ ในดูใน Google Map อะมันเป็นเหมือนพื้นที่น้ำอะ เนี่ยเป็นแบบต่อรับมาจากเขื่อนอ่าป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแบบสัมผัสแบบน้ำเย็นๆสีของน้ำว่าสวยไหมอ่าไปนอนไปทำอะไรกินครับผมตามแบบฉบับของเราครับผม แม่บ้านก็อยากจะเที่ยวน่าดูเลย ก็เลยจะแบบนะคลิปเนี้ยเราได้ไปเที่ยวกันแล้วว่าข้างหน้าเนี้ยเป็นยังไงบ้างน้ำสีสวยไหมดูสิขนาดโหขนาดไปนอนเนี่ยแบบเย็นมากเลยครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมกับที่นี่ครับผม สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองอ่าตรงนี้เป็นจุดอ่ากางเต็นท์นะครับของวังก้านเหลืองนะครับผมไปรับชมกันครับ แล้วเพื่อนๆเราก็จะมาถึงแล้วครับ อ๋อบรรยากาศนี่เขียวไปเลยนะ ใช้ได้เลย ดูเลยครับข้างทางสวยนะครับฝั่งทางซ้ายมือก็เป็นเขา แล้วก็เป็นป่าอ้อยครับผมแต่ที่แน่ๆมีฝนจะมาหาแล้ว
อันนี้ข้าวโพด เอาเข้าไป
ถึงแล้วครับ สวนรุกขชาติเดี๋ยวกางเต็นท์ไปทางโน้นครับเดี๋ยวพาแฟนเข้าห้องน้ำก่อน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ได้มาพักตรงนี้ไงเดี๋ยวเราจะไปถามที่เขาว่าไปกางเต็นท์ตรงไหนเราจะไปนอนตรงนั้นนะครับผม แต่ตรงเอ่อตรงเนี้ยเขามาเล่นน้ำกัน มาแล้วพี่ฝนมาแล้วจะลงทันไหมเนี่ยเต็นท์เนี่ย ถ้าไม่ทันวันนี้ก็นอนหลังรถกันละกัน นี่ครับโอ้โหมาครึ้มเลย ถอยแล้ว เดี๋ยวซ้ายแล้วจะถึงขวา นี่ครับลานกางเต็นท์ครับ
สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง เราต้องเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
นี่ครับเราก็มาถึงแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้ให้แม่บ้านติดต่ออยู่ครับผม ลงทะเบียนครับผมก่อนที่จะเข้า นี่ครับน้ำตกวังก้านเหลืองครับผมตอนนี้เป็นแถวนี้เป็นจุดเอ่อกางเต็นท์นะครับดูน้ำนะครับน่าเล่นมาก เขียวใสเลย ดูแล้ว โมจิเข้าเล่นน้ำไหมลูก อ๋อ อ๋อ
กินหนมเปล่า
กลัวกลัวน้ำเหรอ ฮะ
อ๋อ
กลัวเหรอ
หนมไหม
เล่นน้ำเปล่า อ๋อ นี่ครับ น้ำตกน้ำใสมากเลยครับผม เราจะเดินไปเมื่อกี้ผมลงไปแล้วประมาณครึ่งอกประมาณนี้ น้ำลึกประมาณนี้ โอ้โหดู อ่า สวยนะครับ ก็แต่ประมาณนี้ผมว่าช่วงนี้แหละ สุดแล้ว วันเนี้ยผมนะคิดว่าน่าจะไม่กางเต็นท์นะวันเนี้ยผมว่าผมจะนอนมุ้งหลังรถนั่นแหละ เอามุ้งมาพร้อมแล้วมันเดี๋ยวดูก่อนถ้าอยากนอนเต็นท์ก็ค่อยจะเก้นมากางครับผม ดูบรรยากาศ ประมาณนี้ครับรอบๆเราไม่อยากพยายามจะถ่ายให้ติดคนน้อยที่สุดครับผม อืมมุมนี้สวยเลยอ่ะ สวยมาก ก็นี่นะครับ วันนี้เราจะไม่นอนเต็นท์วันนี้เราจะนอนท้ายรถ เดี๋ยวกางมุ้งปูที่นอนลองนอนดูว่าเป็นยังไง คือเรื่องเรื่องคือแบบถ้าฝนตกแล้วมันเฉอะแฉะนอนหลังรถเลยดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมแม่บ้าน
ใช่ค่ะ
แม่บ้านกำลังอินกับการถ่ายรูปก็ส่งรูปอยู่
ใช่
ดูดูโมจิเล่นน้ำมาก็นอนเลยลูกอืม วันนี้เราก็สามชั้นทอดเกลือเหมือนเดิม หมักเกลือ เหมือนเดิมครับเอาเป็นกับแก้มนิดนึง แต่ในวันนี้ไม่กินข้าวกินนี่แหละสามชั้นดีกว่า นะมีอะไรอีกไหมบ้าน
ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตร
ทะเล
ทะเลมีกุ้งตัวเดียวไอ้มีแค่ปลาหมึกนี่นะ
ปลาหมึกกับหมูหมด
เออ เออโอเคครับ
พอแล้ว
อืม มื้อเย็นครับผม สามชั้นทอด จิ้มกับน้ำจิ้มเจอ่าซีฟู้ด กับอ่า ยำ รวมมิตรทะเล นี่ครับ ส่วนโมจิไก่ทอดแต่เมื่อเช้าโอ้โหกินเกลี้ยง อืมอร่อยมากใช่ไหมโมอร่อยมาก ขณะนี้เราได้หนีฝนครับผมมานอนในรถ ไม่ไหวแล้วข้างหน้าฝนถล่ม ไม่ไหวรับรับไม่ไหวแล้วมันเฉอะแฉะไปหมดนอนในรถเลยนี่ครับ นี่คือบรรยากาศในมุ้งเราไม่มีเต็นท์ เต็นท์มีแต่ไม่กลางดูว่ามันแฉะแฉะ นี่คนที่หลับสบายสุดนี่ ดูคนนี้นี่หลับ หลับแล้วโม ก็วันนี้ก็นอนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้จริงฝนมันตกเฉอะแฉะไปหมดเลยนอนเถอะอากาศเย็นมาก เย็นสบายเลยไม่เย็นมากหรอกเย็นสบาย นอนแล้วครับผมเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับยามเช้าครับผม นี่ก็ประมาณหกโมงจะเจ็ดโมงแล้ว แต่ยุงข้างนอกมันตัวใหญ่ครับนอนเล่นในมุ้งก่อนยังไม่ออกไปครับ เดี๋ยวรอให้มัน แดดขึ้นนิดนึง ยุงตัวใหญ่มากที่นี่ เดี๋ยวเขาออกไป เมื่อคืนนอนสบายครับ อากาศดี นอนหลับสบายเลย ดูเลยเปิด เปิดท้ายอย่างนี้แล้วก็พัดลมตัวขนาดนี้ครับ ยังไงก็เย็นเจี๊ยบ เนอะแต่ดินนี่ยังไม่แห้งนะ ยังเดินออกไปนี่ยังโอ้โหติดเท้าหน้าดูเลย นี่ไปขยับเต็นท์หน่อยนึงครับ แต่ยุงมันเยอะเลยขึ้นมานอนข้างบนก่อน เดี๋ยวรอให้เช้ากว่านี้นิดนึงให้มีแดดสักหน่อยแล้วค่อยออกไปครับผม พอดียามเช้าอีกครั้งครับผมนี่ครับบรรยากาศยามเช้า อากาศดีครับผม คืนเย็นสบาย อันเนี้ยลานจอดรถ ผมนอนตรงนี้นะ นอนในรถเลย โอ้โหดินมันยุบมากเลยอะ มันแบบมันมันเปียกอะมันเปียกแล้วมันแบบดินแบบติดเหมือนแบบหนังหมูอะติดมากเลยอะ ดูเดี๋ยวโหล้อรถจมเลย เดี๋ยวค่อยแห้งแล้วค่อยขยับครับผม บรรยากาศดีเช้านี้ครับผม เสียงนงเสียงน้ำนี่ดังทั้งคืนนอนสบายเลย บางคนก็เริ่ม ตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมนะครับ เห็นไหมครับผม เนาะเฉอะมันก็เฉอะแฉะแต่มันก็สนุกดีครับผม เสียงมีแต่เสียงน้ำอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับบ้านผม นอนกันแบบนี้เลย ก็มีแนวคิดอยู่นะ อยากจะนอนในรถบ้างละ มันแบบหน้าฝนเงี้ยบางทีเออนอนในรถดีกว่า นอนในเต็นท์มันแบบก็อาจจะ ยุ่งกับการซักกับล้าง ถ้านอนในรถมันก็จะง่าย เมื่อคืนนอนสบาย นอนสบายดีครับผม เดี๋ยวมีมุ้งพัดลมมีเปิด นอนสบายดีครับผม
ข้าวต้มหมูสับ
ทำอะไรกินนะ
ข้าวต้มหมูสับ
อืม กำลังคนอยู่ มาเล่นน้ำตอนเช้าครับผม นี่ก็ประมาณสักเก้าโมง ครึ่งประมาณนี้ เมื่อกี้ทอดหมูอยู่ ร้อนก็เลยมาหาเล่นน้ำอยู่ครับผม โอ้โห เห็นไหม เล่นน้ำก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปที่นึงเดี๋ยวค่อยบ่ายๆเย็นๆก็ว่ากันครับผม ก็ คลิปนี้ลากันแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม